สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องที่จะมาเล่าในวันนี้เป็นคดีที่ยังปิดไม่ได้คดีหนึ่งของเกาหลีใต้ นั่นคือคดีการหายตัวไปของลีฮยองโฮ เรื่องราวเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บริเวณอพาร์ตเมนต์ฮุนได ย่านอับกูจอง เขตคังนำ กรุงโซล ตัวละครหลักของเรื่องคือลีฮยองโฮ เพศชาย อายุ เก้า ปี เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เรียนอยู่ที่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งในย่านอับกูจอง พ่อของลีฮยองโฮ เป็นเจ้าของบริษัทแห่งหนึ่ง มีฐานะทางครอบครัวดีมาก เขาอาศัยอยู่กับพ่อแท้ๆ และแม่เลี้ยง พ่อแม่ของเขาแยกทางกันเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ ตอนเย็นของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม หลังจากลีฮยองโฮเลิกเรียนและกลับบ้านแล้ว เขาก็ไปกินข้าวที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง จากนั้นก็ไปเล่นกับเพื่อนๆที่สนามเด็กเล่น ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของอพาร์ตเมนต์ ฟ้ามืดลงเรื่อยๆ เพื่อนคนอื่นๆต่างทยอยกลับบ้าน จนกระทั่งตอนประมาณสามทุ่มกว่า พ่อแม่ของลีฮยองโฮเห็นว่าเขายังไม่กลับ จึงออกไปตามหาในบริเวณใกล้ๆ แต่หลังจากตามหาอยู่นานก็ยังหาไม่เจอ พ่อของลีฮยองโฮจึงรีบแจ้งตำรวจ จนกระทั่งตอนห้าทุ่มครึ่งของวันนั้น พ่อของลีฮยองโฮได้รับโทรศัพท์สายแรก ผู้ก่อเหตุกล่าวว่า ตอนนี้ลีฮยองโฮอยู่กับผม ภายในสองวันนี้ คุณกรุณาเตรียมเงินไว้ เจ็ดสิบ ล้านวอน แล้วก็ติดตั้งโทรศัพท์ไว้ในรถด้วย เดี๋ยวผมจะโทรไปใหม่ เป็นที่น่าสังเกตว่าผู้ก่อเหตุใช้คำว่าคุณและกรุณา ความจริงแล้วพ่อของลีฮยองโฮแจ้งความไปแล้ว ตั้งแต่ก่อนจะได้รับโทรศัพท์สายนี้ ประกอบกับในวันรุ่งขึ้น ตำรวจและสื่อจำนวนมาก ต่างก็รู้เรื่องนี้แล้ว แต่สิ่งที่ดีมากก็คือ ตอนนั้นในเกาหลีใต้ไม่มีสื่อไหนรายงานข่าวเรื่องนี้เลย เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ก่อเหตุรู้ตัว วันรุ่งขึ้น แม่เลี้ยงของลีฮยองโฮอยู่บ้าน และได้รับโทรศัพท์แปลกๆสายหนึ่ง ซึ่งก็พูดแบบเดียวกันทำให้ตำรวจรับรู้ได้ว่าผู้ก่อเหตุระมัดระวังตัวมาก เรื่องมีอยู่ว่า หลังจากโทรศัพท์ดัง แม่เลี้ยงของลีฮยองโฮก็รับสาย น้ำเสียงของอีกฝ่าย ฟังดูแล้วน่าจะเป็นผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ กว่าปี บอกว่าพวกเราโทรจากสถานีตำรวจซอโชของกรุงโซล ให้ตำรวจที่อยู่กับคุณมารับสายหน่อย ตอนนั้นมีตำรวจหลายคนอยู่ในบ้าน ทุกคนมาจากสถานีตำรวจคังนำ เพราะว่าบ้านของลีฮยองโฮอยู่ในเขตคังนำตำรวจรีบส่งสัญญาณให้แม่เลี้ยงของลีฮยองโฮรู้ว่าคนในสายไม่ใช่ตำรวจจริง แม่เลี้ยงก็ตอบรับอย่างรวดเร็ว โดยบอกไปว่าที่นี่เป็นบ้านพักอาศัยจะมีตำรวจอยู่ได้ยังไง คุณโทรผิดแล้วแหละ เธอเพิ่งจะพูดจบ อีกฝ่ายก็วางสายทันที เห็นได้ชัดว่าโทรศัพท์สายนี้โทรมาเพื่อตรวจสอบว่าพ่อของลีฮยองโฮได้แจ้งความหรือเปล่า หลังจากนั้นผู้ก่อเหตุก็โทรกลับมาอีกครั้งบอกให้พ่อของลีฮยองโฮนำเงินไปที่ลานจอดรถของเที่ยวบินภายในประเทศสนามบินกิมโป กรุงโซล เมื่อพ่อของลีฮยองโฮไปถึงที่สนามบินกิมโป ผู้ก่อเหตุก็โทรเข้าเครื่องโทรศัพท์ที่ติดตั้งไว้ที่รถและบอกว่าขอโทษนะตอนนี้ต้องรบกวนให้คุณไปที่ศาลากลางกรุงโซลแทนพ่อของลีฮยองโฮจึงขับรถจากสนามบินกิมโปไปที่ศาลากลางกรุงโซลเมื่อไปถึงศาลากลางผู้ก่อเหตุก็โทรศัพท์มาอีกครั้งบอกว่าขอโทษนะรบกวนคุณไปที่โรงละครบนถนนชุงมูโรเมื่อไปถึงโรงละครเขาก็โทรศัพท์มาอีกโดยบอกให้เข้าไปที่ร้านขายไก่ทอดที่อยู่ด้านข้างแน่นอนว่าพ่อของลีฮยองโฮทำตามที่บอกทุกอย่างแล้วทำไมต้องให้เขาขับรถวนด้วยล่ะเหตุผลง่ายมากเพราะผู้ก่อเหตุต้องการดูว่ารถของพ่อลีฮยองโฮมีรถของตำรวจตามหลังมาหรือเปล่าแต่ในระหว่างที่พ่อของลีฮยองโฮขับรถวนอยู่ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่เผยโฉมให้เห็นและในตอนนั้นเองแม่เลี้ยงของลีฮยองโฮซึ่งอยู่ที่บ้านก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งเป็นผู้ก่อเหตุที่โทรเข้ามาเขาบอกว่าผมบอกพวกคุณแล้วไม่ใช่หรอว่าไม่ให้แจ้งตำรวจผมเห็นนะว่ามีรถตำรวจตามมาด้วยแต่ความจริงแล้วตอนที่ตำรวจขับรถตามรถของพ่อลีฮยองโฮพวกเขาไม่ได้ใช้รถเพียงคันเดียวทุกครั้งที่ผู้ก่อเหตุเปลี่ยนสถานที่ตำรวจก็จะเปลี่ยนรถให้รถอีกคันติดตามไปและตำรวจทุกคนก็ปลอมตัวเป็นเหมือนคนเดินถนนปกติคนทั่วไปแทบจะมองไม่ออกแต่เมื่อผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาบอกเช่นนี้แม่เลี้ยงของลีฮยองโฮจึงรู้สึกตื่นตระหนกเธอบอกไปว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกันบางทีพ่อของลีฮยองโฮอยู่คนเดียวก็เลยกลัวเลยชวนลุงไปด้วยกันหรือเปล่าพวกเราไม่ได้แจ้งตำรวจจริงๆวันนั้นผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาขู่ทั้งหมดสิบหกสายโดยบอกว่าถ้ามีตำรวจเข้ามาแทรกแซงพวกเขาจะไม่มีทางได้เจอลีฮยองโฮอีกสองวันต่อมาในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ผู้ก่อเหตุก็โทรศัพท์มาอีกบอกให้พ่อของลีฮยองโฮนำเงินเจ็ดสิบล้านวอนไปยังที่จอดรถของอาคารเที่ยวบินภายในประเทศสนามบินกิมโปซึ่งก็คือที่เดียวกันกับครั้งก่อนพ่อของลีฮยองโฮก็ไปอีกครั้งแต่วันนี้ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่ปรากฏตัวจนกระทั่งช่วงเย็นของวันนั้นผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาอีกครั้งโดยบอกว่าคืนนี้ตอนตีสองสิบนาทีให้พวกคุณนำเงินไปที่ร้านหนังสือที่ใหญ่ที่สุดบนถนนชุงมูโรแล้วทิ้งเงินไว้ในรถแล้วพวกคุณก็กลับไปไม่ต้องล็อกประตูรถครั้งนี้แม่เลี้ยงของลีฮยองโฮเป็นคนไปเมื่อเธอไปถึงสถานที่ที่ผู้ก่อเหตุบอกไว้ก็ทิ้งเงินไว้ในรถและออกมาจากรถโดยไม่ได้ล็อกประตูแต่เธอก็ไม่ได้ไปไหนไกลเธอไปหลบอยู่ในมุมมืดๆเล็กๆข้างร้านหนังสือเนื่องจากตอนนั้นเป็นเวลาตีสองกว่าแล้วมีคนเดินผ่านไปมาน้อยมากตำรวจนอกเครื่องแบบก็ปลอมตัวและซ่อนตัวอยู่แถวนั้นในตอนนั้นมีคนคนหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากรถของพวกเขามองมาทางรถอยู่ตลอดท่าทางน่าสงสัยแม่เลี้ยงของลีฮยองโฮจึงรีบโทรบอกตำรวจแต่ตำรวจยังไม่ออกปฏิบัติการหลังจากคนคนนั้นมองมาที่รถสักระยะหนึ่งเขาก็เดินจากไปสาเหตุที่ตำรวจยังไม่ลงมือปฏิบัติการก็เพราะตอนนั้นมีคนเดินถนนน้อยมากถ้าคนคนนั้นไม่ใช่ผู้ก่อเหตุก็เท่ากับพวกเขาเป็นฝ่ายเปิดเผยตัวก่อนหลังจากนั้นอีกสี่วัน ในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาบอกว่าผมทิ้งกระดาษโน้ตไว้ที่สถานที่แห่งหนึ่ง พวกคุณไปหากระดาษแผ่นนั้น แล้วทำตามที่ผมเขียนไว้บนกระดาษ พ่อของลีฮยองโฮไปที่นั่น และเจอกระดาษแผ่นนั้น บนกระดาษระบุเลขที่บัญชีไว้สองบัญชี พร้อมกับประโยคที่บอกให้โอนเงินเข้าสองบัญชีนี้ โดยแบ่งเป็นบัญชีละ ยี่สิบ ล้านวอน แน่นอนว่าบนกระดาษก็ไม่ได้ทิ้งรอยนิ้วมือเอาไว้ แล้วบัญชีธนาคารทั้งสองบัญชีนี้ก็ไม่ใช่บัญชีของผู้ก่อเหตุ หลังจากตำรวจตรวจสอบและพบว่าทั้งสองบัญชีนี้เป็นบัญชีของธนาคารที่ในขณะนั้นยังไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด และธนาคารทั้งสองแห่งก็มีคนหมุนเวียนเข้าไปใช้บริการจำนวนมาก หรืออาจกล่าวได้ว่าผู้ก่อเหตุไปเบิกเงินจริงๆ ก็คงหาตัวเจอได้ยาก และยากที่จะจับตัวได้ พ่อของลีฮยองโฮโอนเงินเข้าไปในบัญชีหนึ่งจำนวน ยี่สิบ ล้านวอน แต่อีกบัญชียังไม่ได้โอน หลายวันผ่านไป ตอน ห้าโมงเย็นของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาบอกว่าไม่ทราบว่าโอนเงินเรียบร้อยแล้วหรือยัง เนื่องจากสมัยนั้นยังไม่มี internet banking และไม่มี mobile banking จึงไม่สามารถตรวจสอบได้ พ่อของลีฮยองโฮตอบไปว่าเขาโอนเงิน ยี่สิบ ล้านเข้าไปบัญชีหนึ่งแล้ว ผู้ก่อเหตุตอบมาว่าโอเค ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบ ล้านวอน คืนนี้ตอน สองทุ่ม นำเงินไปที่ใต้ราวบันไดแห่งหนึ่ง ริมถนนโอลิมปิก หากระดาษโน้ตให้เจอ แล้วทำตามที่เขียนไว้ในนั้น พ่อของลีฮยองโฮบอกว่าผ่านไปหลายวันแล้ว คุณให้ผมฟังเสียงของลีฮยองโฮหน่อยได้ไหม ผู้ก่อเหตุตอบกลับด้วยน้ำเสียงเหยียดหยามว่า ผมว่าคุณคงไม่อยากให้ลีฮยองโฮกลับบ้านแล้วใช่ไหม ทำตามที่ผมบอกเถอะ ผมรับรองว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้าย พ่อของลีฮยองโฮจึงทำตามที่เขาบอก แต่เขาไม่ได้เตรียมเงินสดจำนวน ห้าสิบ ล้านจริงๆ เขาเอาเงินจริงวางไว้ด้านบนสุดของกระเป๋าใส่เงิน ส่วนด้านล่างเป็นกระดาษเปล่าทั้งหมด คืนวันนั้น พ่อของลีฮยองโฮก็นำกระเป๋าเงินที่ใส่เงินปลอมติดตัวไป แล้วทำตามที่ผู้ก่อเหตุบอก โดยนำไปวางไว้บนราวบันไดอันแรกริมถนนโอลิมปิก จากนั้นเขาก็เดินจากไป แน่นอนว่าบริเวณโดยรอบมีตำรวจแฝงตัวอยู่ด้วย แล้วในขณะนั้นจู่ๆก็มีรถคันหนึ่งขับพุ่งมา มีคนหนึ่งเปิดประตูรถแล้วหยิบเงินบนราวบันไดไปภายในชั่วพริบตา ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก รถคันนั้นไม่ได้หยุดจอดด้วยซ้ำ ตำรวจทุกคนตกตะลึง มองไม่เห็นแม้แต่ทะเบียนรถ แล้วครั้งนี้ผู้ก่อเหตุก็หนีไปได้อีกครั้ง ต่อหน้าต่อตาตำรวจ แต่เงินที่อยู่ในกระเป๋าก็คือเงินปลอม ปรากฏว่าวันต่อมาในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์มาบอกว่าเงินในกระเป๋าเป็นของปลอม ผมว่าคุณคงไม่อยากให้ลีฮยองโฮมีชีวิตต่อไปแล้วใช่ไหม แต่ผมเห็นแก่ที่คุณไม่ได้แจ้งตำรวจ ครั้งนี้ก็ถือว่าแล้วกันไป นี่คือโทรศัพท์สายสุดท้ายที่ผู้ก่อเหตุโทรมา แต่คดีไม่ได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้ แน่นอนว่าเงิน ยี่สิบ ล้านวอนที่ก่อนหน้านี้พ่อของลีฮยองโฮฝากเข้าไป ในบัญชีที่ผู้ก่อเหตุบอกไว้ ผู้ก่อเหตุต้องไปถอนเงิน และแน่นอนว่าตำรวจได้อายัดบัญชีนี้ไว้ก่อนแล้ว หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ผู้ก่อเหตุไม่สามารถถอนเงินได้ ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ เวลาบ่ายสามโมงกว่า ณ ธนาคารแห่งหนึ่งในย่านซังกีดง กรุงโซล มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งไปถอนเงินที่เคาน์เตอร์ธนาคารแน่นอนว่าชายผู้นี้คือผู้ก่อเหตุหลังจากที่เขานำสมุดบัญชีส่งให้พนักงานตรวจสอบ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของพนักงานก็มีตัวอักษรขึ้นมาหนึ่งบรรทัด บอกว่าบัญชีนี้ถูกอายัดเพราะตำรวจสั่งอายัดไว้แล้ว แต่ในข้อมูลระบุแค่ว่าบัญชีถูกระงับ ไม่ได้แจ้งว่าบุคคลนี้หลบหนีความผิด และไม่ได้แจ้งว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัย ดังนั้นพนักงานจึงไม่รู้เรื่อง และยังบอกกับผู้ก่อเหตุอย่างมีมารยาทว่า ขอโทษนะคะ คุณผู้ชาย บัญชีนี้คุณถูกระงับไปแล้ว เพียงเท่านี้ผู้ก่อเหตุก็เข้าใจในทันที และรีบหนีออกจากธนาคาร เท่ากับว่าพนักงานคนนี้เป็นเพียงคนเดียวที่เคยพบผู้ก่อเหตุในวันที่ สิบสาม มีนาคม เป็นเวลา สี่สิบสี่ วัน หลังจากที่ลีฮยองโฮหายตัวไป ในที่สุดก็ได้พบร่างของเขาบริเวณปากทางของท่อระบายน้ำแม่น้ำฮั่น ซึ่งอยู่ห่างจากเขตอพาร์ตเมนต์ฮุนได ย่านอับกูจอง กรุงโซล ออกไปประมาณ สาม กิโลเมตร ในตอนนั้นบริเวณตาและจมูกของลีฮยองโฮถูกคลุมด้วยถุงพลาสติก มือและเท้าถูกมัดไว้ เสื้อผ้าที่สวมอยู่ก็คือชุดเดียวกันกับวันที่เขาหายตัวไป แต่รองเท้าไม่ใช่รองเท้าของเขา เป็นรองเท้าอาดิดาสคู่หนึ่ง ผลการชันสูตรชี้ให้เห็นว่าลีฮยองโฮเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่วันที่สองที่เขาหายตัวไป หรืออาจกล่าวได้ว่าผู้ก่อเหตุทำร้ายเขาตั้งนานแล้ว ดังนั้นจึงไม่สามารถให้พ่อกับแม่เลี้ยงฟังเสียงของเขาได้ ภายหลังตำรวจไปสอบถามพนักงานธนาคารถึงรูปร่างลักษณะของผู้ก่อเหตุ แล้ววาดเป็นภาพสเก็ตออกมาในระยะเวลา สิบห้า ปี ภาพนี้ก็ถูกทำสำเนาไป สองแสนแปดหมื่น แผ่น ส่วนเทปบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ก็ถูกทำสำเนาไปพันกว่าฉบับ และส่งไปทั่วประเทศ แต่ก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ในปี สองพันหก คดีนี้ได้หมดอายุความไปแล้ว และกลายเป็นคดีที่ยังปิดไม่ได้ไปตลอดกาล สำหรับคดีนี้ผมอยากจะแสดงความคิดเห็นในบางส่วน ซึ่งอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชม ประเด็นแรกเป็นความคิดเห็นที่ปรากฏอยู่ในข่าวและเว็บบอร์ดต่างๆมาบ้างแล้ว ก็คือผู้ก่อเหตุไม่ได้มีเพียงคนเดียวแน่ๆ เพราะตอนที่ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์หาพ่อหรือแม่เลี้ยงของลีฮยองโฮ เขามักจะใช้คำว่าพวกเรา นี่ก็แสดงให้เห็นว่าไม่ใช่คนคนเดียว แต่น่าจะเป็นกลุ่มคน และอีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือตอนที่ผู้ก่อเหตุขับรถไปเอาเงินที่ราวบันไดริมถนนโอลิมปิก จู่ๆประตูรถก็เปิดออก คนหนึ่งหยิบเงินไป อีกคนขับรถหนี ถ้าเป็นคนคนเดียวที่ต้องขับรถพร้อมกับยื่นมือไปหยิบเงิน ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก แสดงว่าในตอนนั้นบนรถจะต้องมีคนสองคน และน่าจะมีอีกหนึ่งคนที่มาดูลาดเลาก่อนว่า เงินถูกนำมาวางไว้ที่ราวบันไดเรียบร้อยแล้ว จึงสันนิษฐานได้ว่าน่าจะมีผู้ก่อเหตุอย่างน้อย สาม คน ประเด็นที่สอง ตำรวจเคยตั้งข้อสงสัยบุคคลคนหนึ่ง คนคนนี้คือญาติของแม่แท้ๆของลีฮยองโฮ แล้วทำไมถึงสงสัยเขาล่ะ ก็เพราะว่าตอนที่พ่อกับแม่ของลีฮยองโฮแยกทางกัน ญาติคนนี้เคยช่วยให้แม่ของลีฮยองโฮได้รับเงินค่าเลี้ยงดูจำนวน เจ็ดสิบ ล้านวอนจากพ่อของลีฮยองโฮแต่หลังจากแม่ของลีฮยองโฮได้รับเงินแล้ว เธอกลับไม่ได้แบ่งเงินให้กับญาติที่ช่วยเหลือเธอเลย และทุกคนสังเกตเห็นไหมว่าเงินค่าไถ่ที่ผู้ก่อเหตุเรียกร้องจำนวน เจ็ดสิบ ล้านวอนก็เท่ากับเงินค่าเลี้ยงดูที่แม่ของลีฮยองโฮเคยได้รับในตอนนั้นจำนวนเงินเท่ากันพอดีอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือเสียงของเขาเหมือนกับเสียงในเทปบันทึกทางโทรศัพท์มาก และในช่วงที่เกิดเหตุญาติคนนี้ก็โดยสารเครื่องบินเพื่อเดินทางในประเทศที่สนามบินกิมโปอยู่หลายครั้ง แต่ภายหลังเขาก็พิสูจน์ได้ว่าตัวเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ตำรวจจึงเลิกตั้งข้อสงสัยในตัวเขา โดยส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่ญาติคนนี้ เพราะพ่อของลีฮยองโฮก็เคยบอกเองว่าคนคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุ และถ้าญาติคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุจริงๆ พนักงานธนาคารก็ต้องจดจำเขาได้ ประเด็นที่สาม ผมได้พูดไปแล้วในตอนต้น ตอนที่ผู้ก่อเหตุโทรศัพท์หาพ่อของลีฮยองโฮ เขาใช้คำสุภาพตลอด โดยทั่วไปแล้วน้ำเสียงที่ผู้ก่อเหตุใช้จะเป็นไปในทางที่ไม่ดี แล้วโทรศัพท์ทุกสายของเขาก็โทรมาเพื่อข่มขู่คนในครอบครัวของลีฮยองโฮ แต่ผู้ก่อเหตุคนนี้กลับใช้คำสุภาพทุกครั้ง ดังนั้นผมจึงคิดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะเป็นคนใกล้ตัวของพ่อลีฮยองโฮก็เป็นได้ โดยปกติเขาน่าจะใช้คำสุภาพเวลาคุยกับพ่อของลีฮยองโฮ อีกอย่างคือลีฮยองโฮหายตัวไปขณะที่อยู่ในพื้นที่ของอพาร์ตเมนต์ คนคนนี้น่าจะเข้าออกพื้นที่นี้ได้อย่างอิสระ และลีฮยองโฮน่าจะรู้จักเขา ไม่เช่นนั้นจะยอมไปกับคนแปลกหน้าได้ยังไง ถึงแม้คดีนี้จะหมดอายุความไปแล้ว แต่ผมอยากจะบอกว่าเวลา สิบห้า ปีไม่สามารถลบล้างความผิดของผู้ก่อเหตุได้ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต และขอให้ดวงจิตของผู้เคราะห์ร้ายจงสงบสุขอยู่บนสวรรค์ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ